บล็อกเว็บไซต์หรือเว็บที่ไม่ปลอดภัยเวลาเราใช้งาน Google ในโทรศัพท์มือถือ ค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ เพราะว่าเว็บพวกนี้เวลาเราคลิกลิงก์ขึ้นมานะคะ บางทีเผลอไปกดจะนำเราสู่เข้าหน้าเว็บต่างๆนะคะ อย่างพ่อแม่เราใช้งานไม่ค่อยชำนาญอาจจะโดนหลอกได้นะคะ ไปดูวิธีการป้องกันเคลียร์ไฟล์ขยะการบล็อกบุคคลที่ สาม การบล็อกเว็บที่ไม่พึงประสงค์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าทำยังไงเข้าทำตรงไหนตามมาค่ะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Google Chrome นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่จุด สาม จุดมุมบนนะคะ แตะไปที่การตั้งค่าค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปที่หัวข้อการตั้งค่าเว็บไซต์นะคะ แตะเข้าไปค่ะ มายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปที่หัวข้อคุกกี้ของบุคคลที่สามนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราติ๊กเลือกไปที่บล็อกคุกกี้ของบุคคลที่สาม ติ๊กเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะย้อนกลับค่ะ จากนั้นแตะย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไปที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ ไปที่หัวข้อลบข้อมูลการท่องเว็บนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เขามายังหน้านี้นะคะ แตะไปที่คำว่าตั้งแต่ต้นนะคะ แตะไปที่คำว่าตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ติ๊กเลือกให้เป็นเครื่องหมายถูกต้องทั้งหมดนะคะ จะยกเว้นไว้ที่รหัสผ่านที่บันทึกไว้เท่านั้นนะคะ แตะไปที่คำว่าลบข้อมูลค่ะ ลบเรียบร้อยแล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปที่หัวข้อ Google Safe Browsing ตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่การปกป้องแบบมาตรฐานนะคะ ติ๊กให้เป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แตะย้อนกลับนะคะ จากนั้นนะคะไปที่หัวข้อใช้ ดี เอ็น เอส ที่ปลอดภัยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เราติ๊กเลือกไปที่เลือกผู้ใช้บริการอื่น ติ๊กเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อ Family ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะได้ตามนี้แล้วนะคะ กดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราค้นหาข้อมูลต่างๆ ครั้งต่อไปนะคะ เราก็ใช้เบราว์เซอร์ก็คือ Google Chrome เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์ Google Chrome ตัวนี้นะคะ จะปลอดภัยนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ